แล้วนี่เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องของคันไหนเนี่ย
อะไรสตรีท
นี่
400
คันไหน Street เครื่องไหน
เครื่องนู้น
เครื่องอยู่ข้างในนู้นนะ รถอยู่ข้างในนู่น แต่ตัวเครื่องอยู่นี้ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวมัน เดี๋ยวขอไอ้นี่หน่อย อะไรนะ ยามา
ย้ายเครื่อง
คาวาอะไรนะ เชปเป้
อ๋อ เปเป้
คาวาซากิเชปเป้เหรอวะ กูเอ่ยชื่อผิดหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ว่าแม่ง โอ้โห ป้ายสวยว่ะ ป้ายเล็กป้ายสวย แล้วก็แบบ โอ้โห body มันแบบ คือมันจะเป็นกึ่งกึ่งออกแบบแนวแบบ คาเฟ่หน่อยๆ คล้ายๆอารมณ์แบบ Super Four นะอุ้ยแต่ล้อแม็กมัน โอ้โห ล้อแม็กสวยว่ะ สวิงอาร์มมีเนียม นะอุ้ยขอเปิดดูสวิงอาร์มหน่อย โช้คคู่ โช้คอะไรวะ โช้คตรงรุ่นแท้เลยเหรอ
ตรงรุ่นแท้คาวาซากิ
โอ้ยโช้คคาวาซากิตัวนี้มีรีบง rebound มีอะไรเรียบร้อยนะอันนี้รถกี่ปีแล้วเนี่ย ถ้าคาดว่าจะตั้งแต่ประมาณกี่ปีแล้ว
ประมาณขนาด
เนี่ย
มาจอดแล้วเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ารถเนี่ยตั้งแต่ป้ายแดงนะ
ยุค 90 ยุค90
90เนี่ยหรอ90คันนี้มีปัญหาอะไร
เครื่องฝาสูบ
เครื่องฝาสูบ โอ้โห รถจอดสภาพนี้เอ่ยรถเครื่องฝาสูบนะ แล้วก็ <laughs> รถจอดสภาพนี้จะมาเอ่ยว่า เครื่องอะไรนะเครื่องฝาสูบ
เครื่องฝาสูบคาบูระบบไฟ
เครื่องฝาสูบ อ๋อโอเคโอเคโอเค แล้วเนี่ย ตามทางเดินนี่ดูดิแล้วนี่อะไรเนี่ย ฝาคันไหน
ฝาสูบหรือคันนู้น
ของคันนู้นของคันนู้นใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูคันนู้น
ยามาฮ่า
แล้วก็ไอ้กองนี่คืออะไรเนี่ย มีโครงเนี่ยนี่โครงรถอะไรเนี่ย
รถสองจังหวะครับผม
รถอะไรเนี่ย
ครับผม
อ่ะ RGV เหรอ
อาที่นี่นะ
ใช่เหรอ รถสองจังหวะนี่อะไรวะ ไม่ดูไม่ออกนะ ดูไม่ออกเลยนี่เอาให้มาประกอบเหรอ ขอขยับ
นี่ หน้ากากเยอะนี่
ฮะ
นี่หน้ากากเยอะ
ไหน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  โอ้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  สาย990ต้องรู้นะ เดี๋ยวผมคันเนี่ย ผมรู้แหละว่ารถอะไร แต่ผมจะไม่เอ่ยแล้วกัน ผมขอให้คนที่ดูแล้วช่วยเอ่ยว่ารถคันนี้ มันเป็นรถอะไร นี่นะ เห็นแต่โครง เห็นแต่หน้ากาก แล้วก็เครื่องนี่แอบแอบอยู่แถวๆนี้นะ โอ้โห นี่มาแบบ มาสภาพนี้เลยเหรอ คือมาเป็นเศษอย่างนี้เลย แล้วก็ให้มาประกอบ เจ้าของคิดอะไรวะเนี่ย นะ เดี๋ยวขอมาตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็ดงอีกเหมือนกันเนี่ย นี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ชาลีคลาสสิกอันนี้ทุกคนน่าจะสะกดกันง่ายๆ ชาลี เดี๋ยวเห็นคันนู้น คันนู้นไม่ธรรมดานนอะไรนั่นน่ะ
TDM
ฮะ
ยามาฮ่า TDM
ยามาฮ่า TTM กี่ซีซี
805
850 มีปัญหาอะไร
เครื่องระบบไฟ
เครื่องระบบไฟ เอ๊ะทำไมบิ๊กไบค์มันก็อยู่แถวๆนี้นะ
เครื่องระบบไฟ
คันนู้นก็ชาลีคันหนึ่งข้ามไปเลยแล้วกัน คันนี้ ของเองใช่ไหม